Sami Zayn ก่อกบฏ เป้าหมายใหญ่คือแชมป์โลก เรื่องราวเป็นอย่างไรคลิปนี้ เรื่องมวยปล้ำ Wrestory มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของกบฏ Sami Zayn นะครับ ที่ถือว่าทำการก่อกบฏในการต่อสู้กับกลุ่ม Judgment Day ไม่ให้กุมอำนาจนะฮะในศึก Monday Night Raw ไม่ให้คุมไม่ให้เรียกว่ามาวุ่นวายมายุ่งเหยิงแบบนี้นะฮะก็เลยทำการก่อกบฏเกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นส่วนหนึ่งครับของเนื้อเรื่องแชมป์โลก World Heavyweight ครับที่เซท โรลินนั้นถืออยู่ แต่ว่านั้นเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไรครับมีรายละเอียดอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้นะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้คอมเมนต์ได้ครับใต้คลิปด้านล่างแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory แล้วถ้าใครนั้นอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับสามารถสนับสนุนได้ผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็ติดต่อได้ครับในทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับ แน่นอนครับว่าคู่เปิดรายการของศึกใหญ่ crown jewel ครับในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาเพราะว่าเขาแข่งกันที่ซาอุดิอาระเบียเพราะนั้นก็ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแข่งประมาณเที่ยงคืนใช่ไหมจบประมาณตีสามตีสี่อะไรทำนองนั้นนะครับโดยในคู่เปิดรายการเนี่ยก็จะเป็นแมตช์ชิงแชมป์โลกระหว่างเซท โรลินแล้วก็ดรูว์ แม็กอินไทร์นะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องก็มีว่าดรูเนี่ยยังคงจมปลักกับเรื่องราวในปี สองพันยี่สิบ นะครับถ้าหากว่าจำกันได้เนี่ยปี สองพันยี่สิบ นั้นดรูว์ แม็กอินไทร์เป็นแชมป์โลก wwe นะจากการเอาชนะบร็อกเลสเนอร์ในคู่เอกของศึก WrestleMania มันฟังดูยิ่งใหญ่มากใช่ไหมครับแต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่ามันคือปี สองพันยี่สิบ ที่ไม่มีคนดูในสนาม WrestleMania เกิดขึ้น ในโรงฝึกของ wwe นะครับก็คือดรูชนะบล็อกแค่ในโรงฝึกและก็ไม่มีคนดูในสนามจากเดิมที่ควรจะเป็น moment ที่ยิ่งใหญ่ของดรูว์ แม็กอินไทร์กลับกลายเป็นว่ามันไม่เกิดขึ้น เขาเป็นคนที่แบก wwe เอาไว้นะครับในปี สองพันยี่สิบ แต่ว่าจากนั้นก็พอถึงพอคนดูกลับมาเขาก็ยังไม่เคยได้แชมป์โลกอีกเลย เขาก็ยังคงพยายามไล่ล่าตรงนี้อย่างต่อเนื่องแล้วก็มาล้มเหลวครั้งใหญ่ครับในศึกใหญ่ Clash at the Castle เมื่อปีที่แล้วที่ชิงแชมป์กันนะฮะซึ่งก็เกิดขึ้นคือจัดแข่งเกิดที่เวลส์เนาะแต่ว่าอยู่ใน สหราชอาณาจักรซึ่งก็ว่ากันว่าตีว่าเป็นบ้านเขาก็ได้เพราะดรูเป็นคนสกอตแลนด์ ก็แพ้ให้กับโรมันเรนหลังจากที่โดน Bloodline มาวุ่นวายทำให้ตัวของดรู แม็กอินไทร์นั้นยังคงอาจเจ็บจี๊ด เจ็บผูกใจเจ็บอ่าฝังลึกอยู่เกี่ยวกับเรื่องราวนี้และเป็นคนมีปมและต้องการที่จะแก้ไขตรงนี้ให้ได้ ซึ่งในคราวนี้เขาได้โอกาสมาชิงแชมป์โลกกับเซท โรลิน ซึ่งฝั่งของเซตนั้นนะครับก็บอกว่าคือก็ต้องเข้าใจคือก็เข้าใจดรูนะแต่ว่าปีนั้นเนี่ยใครเนี่ยก็แย่เหมือนกันไม่ทางใดก็ทางนึง เราจำเป็นจะต้อง move on ให้ได้จากทุกอย่างที่ว่านี้ สุดท้ายเนี่ยนะ ตัวของเซตนั้นบอกว่าจะจัดการให้ดรูเนี่ยนะครับ แพ้แบบที่สุดท้ายไม่ต้องไปโทษใครนอกจากตัวเองโอ้โหก็ถือว่าเริ่มเรื่องกันเดือดเหมือนกันระหว่างสองคนนี้ ซึ่งแมตช์นี้เนี่ยแน่นอนว่าในการสู้กันก็คงจะเป็นแมตช์ที่เราพอที่จะคาดการณ์ได้เพราะว่าดรูว์ แม็กอินไทร์ตัวใหญ่แข็งแรงกว่าเยอะถูกไหมจะเป็นสไตล์ท่าทุ่มๆพละกำลังจับเซท โรลินไปอัดนู่นนี่นั่นขณะที่ฝั่งเซตนั้นก็จะมีความเร็วที่ดีกว่า รวดเร็วกว่าคือถ้าจังหวะพลิกไปพลิกมาอะไรแบบเนี้ยก็จะเหนือกว่าดรูว์ แม็กอินไทร์แล้วก็จะหาจังหวะที่ได้เปรียบได้มากกว่าเมื่อถึงจังหวะในประมาณนี้นะครับ แต่ว่าฝั่งดรูนั้นก็เริ่มมาดุดันก่อนเลยนะโดยเฉพาะจัดการจับเซตใส่ท่า Belly to Belly Overhead Suplex เนาะก็คือโยนเสยไปเลยอัดกับพื้น นะครับนี่เป็นจุดแรกที่เรียกว่าเป็นการย้ำเรื่องของอาการบาดเจ็บของเซท โรลินที่ที่หลังเนาะโดยเฉพาะ lower back นะหลังด้านล่างที่เซตมีปัญหามาตลอดเนาะนะครับในเรื่องจริงก็มีนะ ในเนื้อเรื่องก็มีเช่นเดียวกันที่ถูกหยิบมาเล่าในตอนนี้เนาะก็โดนจับเหวี่ยงอัด turnbuckle แล้วก็จับใส่ท่า spinebuster ตามภาพตรงนี้ คือระหว่างแมตช์เนี่ยมันก็มีการตั้งคำถามว่าเซท โรลินเนี่ยจะยังคงสามารถ ปล้ำเร็วๆได้อยู่ไหม pace ของเขาจะยังดีเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าอ่าพวกท่าตีลังกาท่าอะไรเงี้ยคือถ้ามันเจ็บหลังอย่างเงี้ยมันก็จะใช้ยากหน่อยแต่เซตก็ยังพอที่จะยังใช้ได้อยู่ในช่วงแรกๆนะครับนะก็ยังเรียกว่ายังไม่ได้โดนอัดเยอะอัดหนักขนาดนั้นแต่ก็ยังคือยังพอกระโดดอะไรได้บ้างแต่สุดท้ายเนี่ยไปเจอท่าใหญ่นะก็คือ Sidewalk Slam นะครับของดรูว์ แม็กอินไทร์อัดกับคอเวทีโอ้โหท่านี้มันหนักมาก นะก็คือดรูเนี่ยยืนแล้วก็ โยนแบบ ทิ้งกระจาดโอ้โห เทกระจาด ปากลงไปโอ้โหทีเนี้ยยิ่งยิ่งย้ำเลยเรื่องของการบาดเจ็บของเซท โรลินนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยเซตใช้คำว่าพยายามเอาตัวรอดแล้วเออนะฮะเจ็บหลังไม่ค่อยไหวเริ่มหมดมุกเดี๋ยวจังหวะรวบกดบ้างหรือจังหวะต่อมาเนี่ยมันก็คือดรูเนี่ยนะครับดูจะได้เปรียบ ในการปล้ำแมตช์นี้บ้างขึ้นแล้ว แต่ว่า อ่าดันพลาดจะใส่ short arm clothesline เสร็จปั๊บเจอเซตพลิกม้วนกลับมาแล้วก็ใส่ Pedigree เนาะแต่ว่าฝั่งของดรูนั้นก็ยัง kick out ขณะที่เซตก็ kick out ท่า Future Shock ได้คือท่าไม้ตายเก่า นะครับ นะโดยที่อ่าดรูเนี่ยอ่ะดรูจริงๆเนี่ยคือกลับมาก็ยังหาจังหวะที่มันยังได้เปรียบอยู่เรื่อยๆนะในการในการสู้กับเซตเนาะ แต่เซตก็จะจับทางได้เหมือนกันสุดท้ายเซตก็ได้อ่ะอ่ะดรูจะใส่ Claymore แล้วเซต superkick สวน แล้วก็เจอ stomp อ่านะครับ ก็เซตเกือบชนะอีกนะอ่าแต่ดูแต่ดรูก็ยังทนได้กับท่าไม้ตายรอบนี้ของ Seth Rollins นะครับแล้วก็จะเห็นว่าปั้มไปปั้มมาอ่ะฝั่งของฝั่งของเซตเนี่ยท่าเนี่ยเริ่มหมดไปเรื่อยๆสุดท้ายต้องงัดท่าลับมาก็คือท่า Phoenix Splash ซึ่ง Phoenix Splash เนี่ยก็ต้องรู้ว่าคือท่ามันจะแบบหมุนหมุนควงควงใช่ไหมเพราะนั้น ก็คือเป็นการเดิมพันหลังที่เจ็บนั่นแหละอ่ากระโดดหมุนหมุนควงมาปุ๊บแต่ว่าดรูดันหลบได้แล้วดรูกระโดดถีบ Claymore ที่เป็นท่าไม้ตายนะกดเซตแต่เซตก็ยังไม่แพ้อีกอยู่ดี นะครับ นะเซตยังไม่แพ้ก็ยัง kick out จากท่านี้ได้จนกลับมานะฮะดรูเนี่ยกำลังจะใส่ Claymore อีกรอบซึ่งเชื่อว่าถ้าใส่ได้ก็น่าจะเอาชนะแมตช์นี้ไปได้แต่เซตนั้นพลิกหลบ Claymore เฉยเลยแล้วก็จัดการจับ อ่าทางด้านของดรูใส่ Pedigree ตามด้วยใส่ท่า stomp นะครับกดนับสามแล้วก็รักษาแชมป์โลก World Heavyweight เอาไว้ได้อีกครั้งในคราวนี้ ก็น่าจะเป็นแมตช์ที่สนุกที่สุดในรายการ crown jewel ที่ผ่านมาตอนล่าสุดนะครับเพราะว่าจริงๆคู่นี้ผมว่าเรื่องการคาดการณ์หรือว่าการคาดหวังความสนุกของแมตช์เนี่ยมันได้อยู่แล้วนะมันได้อยู่แล้วนะซึ่งทั้งคู่ก็ทำออกมาได้ดีมากๆแต่ทีนี้ประเด็นเนี่ยเกิดขึ้นหลังแมตช์ เราจะมาพูดถึงกบฏ Sami Zayn กันต่อนะ หลังจบแมตช์เนี่ยนะครับแน่นอนว่า เซตเนี่ยร่างกายค่อนข้างจะบอบช้ำเพราะว่าจริงก็ทนท่าของดรูไปหลายครั้งถูกไหม Future Shock ก็ทนได้ Claymore ที่เป็นท่าไม้ตายก็ทนได้ไหนจะเป็นเรื่องที่เซตนั้นโดนอัดย้ำๆที่หลังที่เขามีอาการบาดเจ็บด้วย เพราะฉะนั้นมันก็ถือเป็นโอกาสดีครับที่ Damian Priest ที่ถือกระเป๋า Money in the Bank นั้นจะออกมาใช้กระเป๋าในวันนี้ ซึ่งแน่นอนว่า ไม่เกินคาดนะ Damian Priest ออกมาพร้อมกับกระเป๋าและพร้อมที่จะใช้กระเป๋าในการเรียกว่าเอาแชมป์ไปในวันนี้ เพราะจริงคราวก่อนหน้าก็เรียกว่าผิดแผนผิดพลาดไปพักแล้วใช่ไหมพยายามที่จะเอ้ยอยากจะใช้อยากจะ cash in นู่นนี่นะสรุปยังไม่ได้ใช้สักที คราวเนี้ย เรียกว่าสบช่องอ่ะเห็นทางเห็นทางสว่างก็เลยรีบออกมาแล้วก็เตรียมจะใช้กระเป๋า Money in the Bank แต่ว่าบังเอิญอยู่ดีๆมีไอ้โม่งนะครับ ไอ้โม่งจากไหนไม่รู้เนี่ย มาลอบเล่นงาน Damian Priest นะแล้วก็ทำให้ทำให้ Damian Priest นั้นก็โดนจับอัดกับเสาเหล็กก็มึนๆไป แล้วก่อนที่ไอ้โม่งคนนั้นจะเปิดหน้ากากออกมาปุ๊บเรียบร้อยนะฮะเป็น Sami Zayn นั่นเอง นะซึ่ง Sami Zayn นั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่ทำอะไรมากจัดการดึงกระเป๋าจากมือกรรมการแล้วก็วิ่งไปทางคนดูหนีไปเลยเอาเอากระเป๋าไปด้วยเออเอากระเป๋าไปด้วย ทำให้สุดท้ายทางฝั่งของ Damian Priest นั้นก็ยังคงไม่ได้ใช้กระเป๋า Money in the Bank ในคราวนี้ นะครับ ซึ่งเรื่องการก่อกบฏของ Sami Zayn เนี่ยก็ต้องอธิบายเข้าใจว่า Sami Zayn ได้มีการประกาศมาแล้วเนาะคือถ้าใครได้ดูคลิปของศึก Raw ตอนล่าสุดเนี่ยจริงเนี่ยในนั้นเนี่ยมันก็มี คือผมอ่ะถ้าย้อนไปเนาะตอนนั้นผมก็คิดว่าเอ้ยเราจะเราจะเอาอะไรเป็นหัวเรื่องดีของคลิปนั้นแต่ตอนแรกก็คิดเหมือนกันว่าไอ้เรื่องกบฏ Sami Zayn เนี่ยก็น่าสนใจ กับเรื่องของ damian priest เนาะสักทางนึงอ่ะเพราะว่าแต่ในนั้นก็ยังยังเล่าเรื่องนี้อยู่ดีนะครับ เพราะว่า Sami Zayn เนี่ยประกาศว่า ไอ้ฝั่ง Judgment Day เนี่ยเป็นกลุ่มที่ชอบใช่ไหมกลุ่มอำนาจ เขาเนี่ยขอประกาศเป็นกบฏ เลยกับ Judgment Day อ่าเขาบอกว่าอะไรนะ อ่ะถ้าหากว่า Judgment Day คือพลังอำนาจในตอนนี้ที่จะมาคุมอะไรเนี่ย เขาก็จะเป็นกบฏ เขาคือกบฏของเรื่องนี้และเขาจะลุยเขาจะสู้กับ อำนาจที่ไม่ยุติธรรมของ Judgment Day อะไรประมาณนี้เออผมอาจจะแปลลิเกไปหน่อยนะแต่นั่นแหละ feel นี้ feel นี้ นะครับก็เดี๋ยวก็ตามกันต่อนะครับเรื่องราว Sami Zayn นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปเกี่ยวกับการที่เขานั้นประกาศตัวเป็นกบฏเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของดรูว์ แม็กอินไทร์ที่หลังจากเรียกว่าล้มเหลวครับใน ศึกใหญ่ crown jewel หลังจากแมตช์ชิงแชมป์โลกนะครับก็เจอเรียริปลี่ครับกำลังจะเตรียมเปิดตัวไปปล้ำคู่ที่สองเนาะซึ่งเธอก็มาทำท่าแบบ ประมาณว่า ก็บอกแล้วนะเตือนแล้วนะถ้ามาอยู่ Judgment Day เนี่ยเผลอๆได้แชมป์ไปแล้วอะไรอย่างนี้ มาเยาะเย้ยเยาะเย้ยส่วนฝั่งดรูก็คงจะนั่งคิดต่อไปแล้วว่าเขาจะเอายังไงต่อไป นะครับหลังจากนี้นะเพราะเขาก็ล้มเหลวมาบ่อยครั้งแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเลือกทิศทางไหน นะซึ่งแมตช์อื่นๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเนื้ออ่าเนื้อเรื่องนี้ก็จะมีอ่า Sami Zayn เอาชนะทางด้านของ เจ ดี แมคโดน่าไปได้นะครับในคู่ Kick Off คู่ก่อนรายการใช่ไหมแล้วก็จะมีอ่าเรียริปลี่ครับยังคงสามารถรักษาแชมป์โลกหญิงเอาไว้ได้หลังจากเอาชนะแมตช์ห้าเศร้า นะแล้วก็จะมีพรีโคดี้นะครับเอาชนะ damian priest นะครับในคู่ก่อนคู่เอก เนาะที่ฝั่งของโคดี้โรสนั้นอ่าจริงๆอ่ะในแมตช์ก็วุ่นวายเหมือนเดิมแหละมันแมตช์ Judgment Day นะมันก็ต้องมีพวก Judgment Day มายุ่งมาวุ่นวายเกะกะอะไรแบบนี้ แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับพี่โคดี้ก็สามารถเอาชนะ damian priest ได้จากท่า Cross Rhodes น่าจะใส่สามครั้งติดนะเหมือนเดิมแหละเพราะท่านี้ช่วงหลังพลังไม่ค่อยเยอะและพลังมันน้อยลงไปเยอะ อ่ะประมาณนี้ก็คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ครับคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory และถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับสามารถสนับสนุนได้ผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ครับก็สามารถติดต่อได้ผ่านทาง inbox ของเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับคลิปนี้ครับผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ